การระบายสีโปสเตอร์ แสดงค่าน้ำหนักอ่อนแก่ เริ่มจากการระบายสีอ่อน โดยใช้ปลายพู่กันค่อยๆลากเส้นกรอบ จากนั้นระบายพื้นที่ที่ต้องการ ณ ที่นี้เป็นสีเหลืองอ่อน อาจจะระบายทับอีกครั้งหนึ่งเกลี่ยเพื่อให้สีนั้นเรียบ หลังจากนั้นล้างพู่กันและนำสีที่2คนให้เข้ากัน และนำสีที่2มาระบายพื้นที่นะวิธีการคือสามารถระบายต่อกันได้เลย ถ้าสีที่1ยังไม่แห้งนะคะ หรือหมาดอาจจะไหลซึมลงมาที่สีที่2อันนี้ยังไม่ต้องตกใจ ให้ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้วิธีเช็ดพู่กันนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันเกลี่ยรอยต่อนะคะของขอบระหว่างสีที่1กับสีที่2ให้เข้ากัน จากนั้นเริ่มระบายสีที่3นะคะ ระบายมาชนกับนะคะสีที่ต้องการ จากนั้นล้างพู่กันเช็ดและใช้ปลายพู่กันเกลี่ยสีให้เข้ากันนะคะ เริ่มสีที่4นะคะ สีดำที่เข้มที่สุดนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ ต่อเนื่องกันนะคะ สังเกตดูว่าการระบายสีนั้น ต้องระบายให้เรียบนะคะ แล้วก็ระบายชนกัน อาจจะหมุนกระดาษเพื่อให้มีความคล่องตัวในการระบายนะคะ แล้วก็จากนั้นเช็ดพู่กันนะคะ ใช้ปลายพู่กันค่อยๆเกลี่ยรอยต่อนะคะของสีที่ต้องการเกลี่ยให้กลมกลืนกันนะคะ สังเกตดูว่าก่อนที่จะเกลี่ยพู่กันนั้น เราจะต้องล้างแล้วก็เช็ดพู่กันให้หมาดนะคะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะการไล่น้ำหนักนะคะของ